สวัสดีค่ะทุกคนลืมกันแล้วหรือยังโอปอกับชุดรอดอชุดนี้นะคะ ตอนนี้ก็เรียนจบปีห้าแล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้นะคะ วันนี้ก็เลยให้พี่วิชาญมาถ่ายรูปให้นะคะ เพราะว่าพี่วิชาญถ่ายรูปสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงติดตามกันมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ป่านะคะ เราเลือก location ที่นี่นะคะ เพราะว่าเราต้องการ location ที่แบบว่าสวยๆเหมาะกับชุดนะคะ เราก็เลยเลือกที่นี่นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะเละเทะทุลักทุเลหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับพี่วิชานะคะ นี่เลยค่ะตากล้องของเรา โห
ข้าคือนักศึกษา
แต่เราก็สู้นะคะ เพราะเราต้องการรูปสวยๆ
เสาะหาตำรานอกห้องเร
ตามมาค่ะทุกีคน
ยน ไม่ใช่วิชาขีดเขียน ไม่ได้เรียนในอาคารห้องแอร์ ฉันเรียนกลางแดด ฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันเพลียเหลือเกิน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้นะคะ ทุกคนรอติดตามนะคะ เราจะถ่ายมุมไหน แอคท่ายังไง รูปสวยขนาดไหนต้องรอชมนะ
เล็กก็ถือ
ลูกเออชุดครุยมันสวยไหมลูกแหมไม่เคยเห็นนะ ใบประกาศที่เขารับกันตอนรับปริญญามันสวยไหมลูก ลูกไปเรียนให้จบแล้วเอามาให้แม่ได้ไหม